ฮัลโหล ใกล้ไป เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง
อะไร ทำไม
คือ
เราเข้ารายการแล้ว
ใช่ไงซูมหน้าผมใกล้มา2 วันแล้วคือหน้ามันยังบานๆอยู่นะฮะคือใกล้ไปมันก็
ไม่ <laughs> ก็หล่อไงก็อยากจะให้คนที่บ้านได้เห็นถึงความแบบใกล้ชิดเลยไง
หนักไปกว่านั้น งั้นซูมเข้ามาในจมูกเลยนะฮะ
เห็นไหม ไม่ใกล้ไปใกล้ไปอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ซูมจริงนะเนี่ย
ก็ซูมไง
ซูมจริงนะเนี่ยบางทีนะการที่แบบว่าคือถ้าทำแล้วมันดีก็ทำนะครับแต่อันไหนที่ทำแล้วมันไม่ดีก็อย่าทำนะฮะนี่ทำงานมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ทำไมคะ
หลายปี
อย่าว่ากันนะ
<laughs> อ๋อนะฮะ
วันนี้นะคะ1 ชั่วโมงเต็มอยู่กับเทนนี่และนาวแน่นอนเลยนะคะวันนี้พิเศษมากเลยนะคะเพราะว่าเปิดรายการมาเรามีป้ายไฟเต็มไปหมดเลยนะคะ
ครับ ใช่แล้วนะครับซึ่งไม่มีชื่อพวกเราแน่นอนนะครับอยู่ในนี้นะฮะ
เราบอกแล้วไงว่าเราต้องมีอันพิเศษของเราเวลาแฟนคลับมาเราก็ฝากถือด้วยค่ะเราจะได้มีชื่ออยู่ในนี้ด้วย
ใช่แต่ของเราจะเป็นป้ายแบบเป็นป้ายกระดาษแล้วก็จุดไฟเอานะฮะจะเป็นป้ายไฟของแท้
ป้ายกระดาษให้ถือให้ โอเคตั้งแต่เมื่อวานแล้วคะเราเกริ่นไปแล้วว่าวันนี้เราจะมีสมาชิกจากบ้าน
นะฮะ
AF มาพูดคุยถึงคอนเสิร์ตใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นก็คือ AF Reunion
ถูกต้องแล้วนะครับผมวันนี้ได้เจอกับพวกเขาแน่นอนนะครับแต่ว่าจะเป็นใครบ้างต้องรอติดตามกันให้ดี
ใช่แล้วนะคะรวมไปถึงวันนี้นะคะเราก็มีข่าวของตัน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 
แทนนะฮะ
อ๋อเมื่อวาน Backstreet's back alright
ครับ โอ้ย ใช่หลายๆคนเนี่ยรุ่นพี่ไทนี่เนี่ยก็จะไปดูคอนเสิร์ต
ไม่ใช่รุ่ นพี่รุ่นพี่
รุ่นพี่ ไทนี่อ๋อก็จะไปดูกันนะครับผมก็โอ้โหเรียกว่า
ทีนี้ก็อยากดู
คือหลายๆคนก็แบบถึงขั้นลางานไปดูกันเลยทีเดียวนะฮะออกจากออฟฟิศเร็วนะ
อยากไปดูเหมือนกันอยากไปดูเหมือนกัน
อย่าไปดูนะแต่ว่า
แต่เมื่อวานทำงาน
ใช่นะฮะลาไปไม่ได้จริงๆนะ
เมื่อ <laughs> วานยังนั่งทำงานอยู่แต่ว่าเราหนึ่งใน AF ที่มาวันนี้ก็ไปดูมาหรืออาจจะหลายคนเพราะเขาก็โพสต์ตลอด
ครับ โอ้ยผมว่าน่าจะมีหลายคนใช่นะฮะ
นะคะ รวมไปถึงนะคะพี่โรสลินทิพย์เลยนะคะเปิดกล่องร้องเพลงนะคะสมทบทุนชาวเนปาลคือตั้งแต่เกิดเรื่องที่เนปาลเนี่ยพี่โรสเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีของเขาเลยนะแบบไปที่ต่างๆแล้วก็ไปร้องเพลงเพื่อแบบ pray for เนปาล
ครับ ใช่ ถูกต้องก็ ใช่แล้วนะครับก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นแหละ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะเรามีภาพบรรยากาศของซีรีส์
นะฮะ
Wi-Fi Society ล่าสุด The Horror Home บ้านสะพรึง1 2 3 วิ่ง
ต้องเสียงนี้ด้วยนะห้ามเสียงอื่นนะต้องเสียงนี้นะ
เธอได้ดู trailer ยัง
ได้ดูแล้วซึ่งคือผมบอกได้เลยนะฮะว่าถ้าพี่หลุยนะครับพี่โบนะฮะแล้วก็ออฟนะครับอยู่ด้วยกันก็พังเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ออฟ คือไม่ใช่หนังผีแล้วไง
ใช่เป็นหนังตลกไปแล้วเรียบร้อย
ตลกเลยนะคะ
นะฮะ
ดังนั้นเดี๋ยวเรามีภาพบรรยากาศมาให้ดูดังนั้นอย่ารอช้าเลยดีกว่าวันนี้เราอยากจะเมาท์มอยกับน้องๆนานๆ
ถูกต้องแล้วนะครับผมตอนนี้ไปเลยฮะจับข้อตีข่าวครับ
สวัสดีครับผมวิทย์ F1 ครับ มาครับ
บอยพิษณุมาครับโซเยส
นัททิวมาครับ
ซานิมาค่ะ น้ำคนสวย มาค่ะ
ตุ้ยเกียรติกมลครับ มากับเขาเหมือนกัน
ไบค์ค่ะ เนทครับ
มาแล้วค่ะ
เอมสาธิดาก็มาค่ะ
ผมปานนพมาครับ ผมตี
มาครับพัชชามาค่ะ
ต้นธนสิทธิ์มาครับ ตันวันธงชัยมาครับ
ถังเบียร์ภูริวัฒน์ธีรชาติมาครับ
โบสาวิตรีมาค่ะ
คชามาครับ
สวัสดีครับ ผมเต๋าเศรษฐพงศ์วันนี้มาครับณัฐศักดาธรมาครับ ผมออฟสุพนัทมาครับ
ไอซ์พรพศรมาค่ะ
ผมว่านธนกฤษมาครับ
ออฟปองศักดิ์มาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เขามาเชียร์พี่กัน
ผีเข้าเปล่า
ไม่ได้ผีเข้าเขากรี๊ดชื่นชอบเขากรี๊ดชื่นชอบ
นี่เกิดอะไรขึ้น
โอ้กรี๊ดดัง
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหโอ้โหตกใจอยู่ดีๆ คุณตุ้ยก็วิ่งไป
เจอหลายรายการอยู่
หลายรายการ
เอาพระไปคล้องทีไรก็ไม่หายที
ร้อนหรือเปล่าฮะ
ร้อนร้อน
พระก็แล้วข้าวสารก็แล้ว
โอ้แต่แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้ตัวแทนจากบ้าน AF เลยนะคะ เริ่มมาจากมีน้องโซ่ ต้นคุณตุ้ยคุณกรีคุณซานี่คุณแอนแล้วก็คุณมิมนะคะมาพูดคุยกับเราวันนี้มาบอกเรื่องอะไรคะ
เอฟจะมีพระป่าครับผม
อยากให้ทุกคนช่วยกันทำบุญ
ครับผม
ดูคนเยอะอย่างนี้น่าจะเป็นการลงแขกทำนามาก
ไอ้บ้าคอนเสิร์ต
มีคอนเสิร์ต
ครับผม
AF Reunion Concert We Fun Man Firm
คุณต้นมากๆครับ
มีสาระ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไหมครับ เรามีเวลาให้ 10 นาที อยากพูดอะไรก็พูดได้เลยนะฮะเราจะไม่ถามอะไรอีกต่อไปนะครับผมสามารถพูดได้เลย
มา เราเริ่มดีกว่าว่า ความเด็ดของคอนเสิร์ตนี้อยู่ตรงไหน
ให้น้องๆพูดดีกว่าค่ะอ่ะน้องแอนก็ได้
พี่สานี่ทำไมถึงพูดเร็วเร็วขนาดนั้นนะคะ
โยนเลย
พูดมาหลายงานแล้วให้น้องๆพูดมา
เด็ดตรงที่เป็นการรวมตัวกันทั้งตั้งแต่ AF1 ถึง AF11 รวมกันกว่า100ชีวิตค่ะ
โอ้โหทุกคนเลย
ทุกคนเลยมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพี่ออฟปองศักดิ์ก็มา พี่วิทย์ AF1 ก็มา พี่บอย พี่สนุ พี่วันธนกฤ
ถ้าไล่ก็ต้องไล่ให้หมดแล้วนะ
คือนี่แบบตัวแบบบิ๊กบิ๊กที่คิดว่าจะมาไม่มาอันนี้มาชัวร์
เอาเป็นว่ามากันเกือบหมดจริงๆอะค่ะ ถ้าไม่มาเนี่ยก็คืออาจจะติดภารกิจอยู่ต่างประเทศ
คือจริงๆ
ใช่
คนมีลูกมีผัวไปแล้ว
ใช่
พูดทำไม
พูดทำไม
ก็คือเรียกว่ามากันแบบยกทีมกันมาเลยนี่แหละนะฮะคอนเสิร์ตนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงบ้างครับ
วันที่ 6 เดือน 6 ค่ะ 6 มิถุนายนนะคะ ก็สามารถซื้อบัตรได้นะคะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ
เล่นที่ไหน
เล่นที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ครับผม
ที่สำคัญมีแค่รอบเดียวเท่านั้นค่ะ
ไม่จะไม่มีแบบเพิ่มรอบเลย
ไม่ มีอีกแล้วค่ะ
ยังไม่ได้ยินเสียงน้องโซ่เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บมีคำถามใหญ่ให้โซ่เดี๋ยวรอก่อน
ไม่ทัน
โซ่มา
มีมานะคะ มีรอบเดียวไม่เพิ่มแน่นอน
ตอนนี้บัตรเหลืออีก3ใบนะครับรีบไปซื้อเลยนะฮะ
3ใบนี่คือจะหมดเหรอฮะ
3ใบเดี๋ยวเพิ่งขายไป เพิ่งขายไปเมื่อกี้นะจริงๆขายเป็นพันแล้ว
นะคะอ่ะเรารู้นะคะว่าสมาชิกของ AF นี่มีเยอะมาก แต่ละคนก็จะมี part ของตัวเอง
ครับผม
โซ่คะ part ของโซ่มันเด็ดยังไง
ครับผม part ของผมนะครับมันจะเป็นรวมรุ่นนะ
มา
เอารุ่นของผม
นี่เป็นคนต่างจังหวัดปะเนี่ย
ไม่ให้น้องพูดก่อนดิให้น้องพูดก่อน
ไม่สงสัยอะไรแล้วถามเลยเราสงสัยอะไรแล้วถามเลยต่อ
ครับก็รุ่นผมก็จะเป็นแบบโชว์ความเป็นรุ่นนะครับ ว่ารุ่นเราเจ๋งแค่ไหนนะครับมีอะไรโชว์ครับ
เรารู้เราเจ๋งยังไงอะเรามีตั้งหลายคนนะใช่ไหมโซ่
คือแบบรุ่นผมก็จะเป็นแบบสดใสน่ารักครับ
สายแบ๊ว
แจกไม่ใช่สายแบ๊ว
แจกความสดใส
ไม่ก็มีแบบภาคผมนะครับ รุ่นผมเนี่ยจะมีมาทั้งหมดทุกภาค คือภาคแต่ละภาคก็จะพูดภาษาแบบ
ของตัวเอง
ภาษากรุงเทพ
ภาษากรุงเทพปะล่ะ
เรื่องภาษากรุงเทพไง
เราเริ่มมาจากภาคอะไรเราอะ
เดี๋ยวนะทำไมโดนลุม
คือภาคผมก็จะมีไบร์ทเป็นคนใต้ครับก็จะแบบพูดใต้อะไรอย่างนี้
แล้วเราคนอะไร
มาคนไรอะเราอะ
เหนือเหนืออย่างงี้เหรอ เหนือแปลก
เหนือกลางๆนะพี่ ครับผม
อ่ะอันนี้จะแนวสดใส
จริงๆในคอนเสิร์ตก็คงไม่นั่งมานั่งพูดภาษาภาคให้ฟังกันก็คงมีเพลงอะไร
มีเพลง
นะคะอ่ะของต้นล่ะ
ของต้นนะครับก็เอาเป็นโชว์รุ่นแล้วกัน โชว์รุ่นก็จะเป็นรุ่นที่มีชื่อว่าร้ายกาจแล้วก็จะมาโชว์ความเผ็ดร้อนของรุ่นเรา
ไม่สังเกตหน้าเรา
เกลียดนะเกลียดเขาเกลียด
ปากคว่ำมาเลย
ดูแลกันเนี่ย
เดี๋ยวเรามีเวลาให้เมาส์กันด้วยนะ
โอเคโอเค
ของตุ้ยล่ะคะ
ของผมนะครับของผมเนี่ยความพิเศษเนี่ย ไม่มีเลยครับ
มีหน่อยดิพี่
รุ่นพี่ตุ้ยอ่ะมาได้เนี่ยก็ถือว่าพิเศษ
มากแล้ว
คนนึงเนี่ยที่ผมบอกเลยว่าผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มาก น้องเพชรอยู่ชิลีลงทุนบินมาเล่นคอนเสิร์ตให้
มาเหรอ
มา
เห็นป่ะยังไม่รู้อ่ะ
มา จริงๆไม่คือตอนแรกไม่คือตอนแรกเขาจะให้เก็บเป็นความลับไงแต่นี่พูดแล้วไง
ไม่รับ
ไม่รับใช่ไหม
เพราะว่าเด็กรุ่น3เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยสติจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อาทิเช่น
ฮะผมเนี่ย ซึ่งแบบ
ซาร่าเนี่ยถึงขั้นลงทุนออกจากโรงพยาบาลบ้ามา
ซาร่ายังคงกินยาอยู่ ทุกวันนี้ก่อนซ้อมเนี่ยต้องกินยาก่อนซ้อม เนี่ยมันคือความพิเศษของรุ่นผม
เอาเรื่องจริงสิ
เอาความจริงความจริง
คือจริงๆอ่ะเราจะมีเพลงซึ้งๆเมื่อวานเนี่ยเพิ่งไปประชุมเรื่องเพลงแล้วเข้าห้องซ้อมกันมาแล้วผมก็จะมีเพลงซึ้งๆที่พวกเราร่วมกันคิดนะฮะแล้วก็จะมีโชว์ part ความถนัดของแต่ละคนนะฮะอย่างอาทิเช่นก้อที่ชอบดีดเปียโน ก็จะมาดีดขิมให้ฟัง
ดีดเปียโน
อะไรนะ
เปียโนหรือเปล่าพี่ เล่นเปียโนเขาไม่ใช่ดีดพี่
เหรอเอาแล้ววันนั้น
คนเดียวเขาเรียกว่าดีด
เอาแล้วทำไมวันนั้นผมเอาเปียโนที่บ้านผมมานั่งทำเนี่ยแล้วมันดังวะ
พี่ตุ้ยแนะนำไปเล่นสระเด็กนะก่อกองทรายตรงนั้น
เอาเป็นว่า อะไรนะอะไรเป็นโนนะ
ดีดเปียโน
ดีดเปียโนซาร่าก็จะมาโชว์ความรั่ว
บนเปียโน
เอาเป็นว่า เดี๋ยวก่อนเอาเป็นว่าข้ามไปซีซั่นอื่นเถอะ
นี่ซีซั่นนี้เข้ามา3คนเลย
ของแอนแล้วของมีนใช่ไหม
จะโชว์ความ cool
จะเป็นอะไรที่มี
เดี๋ยวก่อนไปสอบครูกันมา
ครู บอกว่าให้ไปก่อกองทรายตรงนี้
แล้วเล่นตรงนู้นตรงสระเด็ก
ไม่คือรุ่นผมก็จะเป็นรุ่นที่เปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดคนก็จะจำไม่ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
หมายความว่ายังไงวะ
หมายถึงอะไรเปลี่ยนแปลง
คือผมมักจะทนไม่ได้
ตัวอย่างก็มาให้ดูแล้วนี่ไงว่าสองคนนี้เปลี่ยนแปลงไปยังไงไง
เก่งค่ะ
เก่งมาก เก่งเหลือเกิน
ค่ะ รุ่นนี้เท่ โอ้
รุ่นเราอ่ะรุ่นเรา
ผมไม่เข้าใจนะว่าเขามาโปรโมทหรือว่าเขามาทะเลาะกัน งงไปหมดแล้วนะ
ดูรุ่นเราอ่ะไหนเก่งอ่ะเก่งอ่ะเก่งว่า
อันนี้ก็ของรุ่นนี้นะคะ
เดี๋ยว
เลย
คะ
ปากเป็นอะไรคะเนี่ย
เดี๋ยวถือปากทิ้งแป๊บนึงค่ะ ของรุ่น7แต่ก็แบบว่ารุ่นเราเด็กสุดเป็นรุ่นที่เด็กที่สุดรับ15เป็นรุ่นแรกก็จะมาแจกความสดใสจริงๆนะคะรุ่น7เด็กๆน่ารัก
เด็กบางคนใช่ไหมเด็กบางคนเด็กบางคนเท่านั้นเนาะ
เบื่อตัวเอง
นี่นะคิดดูนี่แค่อยู่กันแค่7คนยังมีความฮาความสนุกขนาดนี้ถ้ารวมกันเป็นร้อยชีวิตเนี่ยมันจะยังไงเนี่ย
นั่นแหละฮะ ผมขออยู่นิ่งๆเลยว่าพูดเยอะแล้วแต่พอเจอคนเยอะๆเอาเลย
แล้วแต่เลย
แล้วแต่เลย
นะครับผมอ่ะมาตอนนี้นะครับไหนๆก็มารวมตัวกันแล้ววันนี้นะครับมีใครแบบว่าอยากจะเมาส์ใครหน่อยไหมฮะเวลาแบบเรื่องราวที่อยู่ในบ้านแล้วแบบ คือให้เล่าเรื่องราวไงำลึกกันหน่อย
ล ในบ้านลำลึกความหลังกันหน่อยนึงอ่ะเอารุ่นพี่ตุ้ยก่อนแล้วกันค่ะ
ไม่ต้องเอาต้องเป็นรุ่นเดียวกันเด็กเขาจะได้เมาส์กันได้ใช่ไหมว่าเขาอยู่บ้านเดียวกัน
ก่อนก็ได้บ้านบ้านด้วยกัน
เมาส์เหรอ
จำเรื่องที่อยู่ในบ้านตอนนั้นแหละแล้วเด็ดที่สุดยังเอา
จำได้ไหมจำได้ไหมจำได้ไหมไม่ได้ไหมจำหน้าได้ไหม
จำได้ว่าตอนนี้หน้าตอนนี้แม่ให้มา
แม่ให้มา
แม่ให้มา60,000
นะเล่นตัวเองจะได้ไม่เจ็บมากนะครับ
ตลอด
เป็นไงคะในรุ่น6นี้
รุ่น6เหรอฮะเรื่องเด็ดๆเหรอเรื่องหมวยไหม
เรื่อง
เรื่องหมวยที่มีผู้หญิงมาเชียร์
อ๋ออุ๊ยแต่แล้ว
มาแต่ลงแต่แล้ว
ไม่ตอนอยู่ในบ้านก็จะแบบเหมือน อุ๊ยต้องมีซาวด้วยนะแก ไม่เหมือนเราเจอเหมือนเราเจอเจ้าที่เจ้าทางในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะระหว่างที่ซ้อมนี่ไงเห็นไหม
จะใส่ซะ
ขอกราบความเร็ว
ฟังเขาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นที่กล่าวขานของรุ่นเรากันไป
หรอแล้วเขายังมาเยี่ยมอยู่หรือเปล่า
เขาไม่มาแล้วสวัสดีค่ะ
พักก่อน
รุ่นต้นก็มีนี่รุ่นแบบนี้ใช่ไหม
ไอหลินน้องหลินนะครับก็จะมีเหมือน
เดี๋ยวก่อนไอหลิน โกรธอะไรวะเนี่ย โกรธอะไรไอหลินวะเนี่ย
ต้นครับต้นดูเป็นตัวเองมากไปนะต้นบางที
ดูแบบมีแบบส่วนตัว
น้องหลินครับน้องหลินเขาก็มีเจอ
โอ้มันจะไม่ทันนะน้องหลินอ่ะ
คือเขาสวดมนต์แล้วเขารู้สึกเหมือนมีแบบผีมาแบบว่าอย่างเงี้ย
อ๋อจริงเหรอ
ลูบหัว ลูบหัว
มันลูบหัวหัวมันก็ไม่
ไม่เอา
ไม่เอา
หัวมาลูบหลังลูบหลังปลอบใจ
คือพี่เป็นคนหัวไวไง
ไม่แต่ตอนนั้นมันอยู่ในบ้านมันยังไม่มีผัวไง มันก็เลยมีแต่ผี
ผีมันก็ลูบหัวก็แปลว่าผัวมันก็
เอางี้ไหมฮะผมว่าไม่ต้องห้ามหรอกพี่อยากพูดอะไรพี่พูดเลยดีกว่าจบไปเลยทีเดียวยังไม่ต้องห้ามกันนะฮะ
คือมัน
ต้นค่ะ
คือหลินนะเขาจะมีแบบเซนส์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเหมือนมีวันหนึ่งเขาสวดมนต์
โดนรู้ ไอ้บ้า
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
คือเหมือนเขาสวดมนต์แล้วเขาก็รู้สึกได้ว่าเหมือนมีคนมาแบบ ข้ามมาคนต่อไปเถอะ
เอาเป็นว่าหลินมีคนมา
อะไรอย่างเงี้ย
เราพ้นเรื่องรูปไปกันหน่อยดีกว่ามันยังไม่ค่อยดีแล้ว
เอสโซซ่าคะรุ่นของเอสโซซ่าล่ะ
มีครับมี
มีมันรูปไหม
ที่ไม่ใช่เรื่องผีอะเอาเรื่องแบบอย่างอื่นก็ด้วยก็ได้นะไม่ว่ากัน
เรื่องผีนะครับ
มีมันรูปมาคลำ
คือ week ท้ายๆเนี่ยเอเนสมัน
มัน
เอาเลยไอ้เนส
มันปวดหลังใช่ไหมฮะแล้วตอนซ้อมคอนเสิร์ตใหญ่ที่ Impact ก็ เหมือนมีคนผลักข้างหลัง อันนี้เรื่องจริงนะฮะแล้วไม่รู้ว่าใครผลักด้วย แล้วพอถามทุกคนแล้วก็ไม่มีใครผลักครับทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยครับว่าใครผลัก
เอามึงผลักเองใช่ไหม
เดี๋ยว
ไม่เอาอย่าพูดอะไรแบบนี้
ต้น ไม่เอาต้น ต้นขึ้นมึงแล้วอ่ะ
โกรธอะไรวะ
ต้น
ต้นมันโกรธอะไรวะ
ต้น
เอาไม่บอกเลยโซ่ผลักไม่โซ่ไม่ได้ผลักแค่
ไม่ทันแล้วอ่ะไม่ทันเลยอ่ะ
โอ้ย
อ่ะรุ่นตุ้ยล่ะ
รุ่นผมครับในฐานะที่มาคนเดียวด้วยวันนี้รุ่น3ถ้า
ดังนั้นเมาส์ใครก็ได้เลยนะเนี่ย
ผมนะครับ
ไม่ต้องเมาส์ซาร่าแล้วนะเมื่อกี้เมาส์
เอาคนอื่นมั้ง
เอาน่าจะเป็นเรื่อง
พี่โด่ง
พี่โด่ง
แปรงฟันตลอดเวลา
มันเป็นคนแปรงฟันตลอดนี่มันอยู่บ้านเดียว มันจำได้ไงวะ
ดู
ตอน มันชอบแปรงฟันตลอดเวลาไม่รู้ว่าเป็นอะไรของมันแล้วเวลามันเต้นจะต้อง แล้วตอนนี้ณวินาทีนี้ผ่านเวลามาตั้งแต่จากซีซั่นผม8ปีนี่เข้าปีที่9มีลูกมีเมียแล้ว
มีลูกแล้ว
เมื่อเช้าก็เพิ่งไปโปรโมทกันมา มัน เฮ้ย
เขาไม่ได้ร้องเพลงกันนานเขาทำพิธีกรเยอะ
ผมก็ต้องบอกมันว่าไอ้โด่งมีลูกแล้วนะเว้ยเฮ้ย ก็มันก็ยังคีปความเป็นตัวเองอยู่
แต่นี่คือความสนิทในรุ่นแล้วความสนิทข้ามรุ่นล่ะ
ก็ยังไม่
ไม่รู้จะถามทำไมอะนะ
ถ้าเกิดพูดถึงความสนิทต่างรุ่น ถ้าเป็นรุ่นแบบล่าสัตว์ที่เพิ่งมา
ล่าสุด
อย่างอาซานี้ผมก็สนิทมาก อย่างกับล่าสุดที่ พาน้องไป ก็พาน้องไปดูอะไรที่เซียงกง
รถ
อันนี้
นี่หน้าเว้ยไม่ได้รถ
อันนี้แบ่งขายสามอันนี้3 อัน 100
อันนี้3 อัน 100อันนี้4 อัน 20ทุย
แล้วเดี๋ยวนะถุยต้องแม่
ถ้าพูดถึงความสนิทต้องนี่พวกแก๊งนี้เขาจะมีแก๊งเลิงเมืองเขา
แก๊งเลิงเมืองแก๊งเลิงเมืองเป็นแก๊งที่อยู่ในกรุ๊ปไลน์แล้วเวลาเราจะส่งรูปกันเราก็จะส่งแต่รูปสัพเพเหระรูปกะเลกะลาดมาก แล้วรูปเนี่ยแต่ละรูป
แต่ละรูปใจไม่แข็งพอดูไม่ได้
แล้วทุกครั้งที่ไปทำงานเนี่ยเวลาสมมติว่ามีแก๊งเลิงเมืองแบบตึ้งมีต้องมีใครส่งเข้ามาเนี่ยแล้วมีช่างทำผมอยู่ข้างบนเนี่ยเรามักจะลังเล เปิดดีไหมวะ พี่รอเลยพี่เมื่อไหร่ทำผมเสร็จนะคะหนูไม่ได้เปิดเพราะหนูกลัวว่าเปิดขึ้นมาแล้วพี่จะผวา
สมาชิกมีใครบ้าง
มีใครบ้างสมาชิก
ก็เนี่ยค่ะมีนี่ อีตัวนี้อีตัวนี้ มีตัวนี้
โอ้โห
แล้วก็ตัวนี้ตัวเด็ดสุด
ใครเด็ดสุดนี่เด็ดสุด
ใช่
ไม่มีใครทำอะไรเลย
นะคะซึ่งอันนี้เป็นแค่ส่วนเล็กนะเรากำลังจะได้เจอในคอนเสิร์ตใหญ่อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผมซึ่งความรัก
ก็เงียบลงอ่ะ
ขอเปลี่ยนโหมดบ้างเนี่ย
เรื่องงานแล้ว
ความรักความสามัคคีที่ยังคงอยู่ใครที่มีนามสกุลเดียวกันมาก่อนเนี่ย AF เนี่ยพอไม่ได้เจอกันนานๆกลับมาเจอกันก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งอันนี้เป็นส่วนน้อยที่ไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ และส่วนใหญ่ก็จะไม่มีสติแบบนี้แหละเพราะเวลาพอเขาสนิทกันมากๆยิ่งในรุ่นของตัวเองด้วยนะครับเขาจะแบบมี part ความน่ารักของแต่ละ ซีซั่นของเขาซึ่งพอเจอกันเขาจะคิดถึงการรักกันพอวันหนึ่งได้มาร่วมเล่นคอนเสิร์ตกันเนี่ยทุกวันที่ 6 มิถุนายนจึงเป็นวันที่มีค่ามากที่สุดที่เราเคยอยู่ใช้ชีวิตมาบนโลก
พูดดีมาก
ตุ้ยเกียรติกมลล่าทางนะ
และนี่คือตุ้ยเกียรติกมลครับ
ครับผม คำว่าเซียงกงนี่หายไปเลยนะครับผมฝากดีมากเลยนะฮะ
เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่รู้จะมารวมแบบนี้อีกเมื่อไหร่
พ่อบอกว่าพี่ตุ้ยไม่น่าอยู่รอดอีก3 ปี
ไอ้ว่า ยังอยู่
นะ คือคงไม่ต้องถามเลยนะว่านามสกุล AF เนี่ยมันดียังไง นะเพราะว่าเราก็ได้เห็นติดตามกันมาตั้งแต่รุ่นหนึ่งนี่ดูตั้งแต่รุ่นแรกเลยจนผ่านมา 11 รุ่นแล้ว ตอนนี้กำลังจะมีรุ่นน้อง
ใช่รุ่น 12
ใช่ไหมคะตอนนี้รับสมัครกันแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันที่8
วันที่8ที่
สุดท้ายคือที่กรุงเทพที่8ที่9นี้ House RCA
โรงหนัง House RCA ผมบอกเลยว่าผมได้ออดิชั่นที่นั่นด้วยนะ
แล้วผมเข้ามาที่นี่ทุกคนน่ะ
เอาละ
ใช่ จนรุ่น 12 ก็ยังเป็นที่นั้นอยู่
ก็ไว้หน้าบ้าน
โอเค
ก็บอกว่ามันมีหลายจังหวัด
โซ่ไปคุยกันสองคนไป
ทีมงานช่วยเปลี่ยนฐานข้างหลังด้วยครับ
ดูหมดแล้วนะฮะ
ว้าววันนี้รุ่นพี่มาเยอะครับ นั่งฟังดีกว่า
แต่พี่ว่าวิกเบี้ยวนะเนี่ย
ผมจริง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 
ดูว่า
เลวอ่ะ
ผมจริงผมจริง
เลว
มันจะได้ตื่น
ถ้าพี่อยู่ใกล้โซ่กว่านี้พี่จะช่วยนะแต่ว่าอยู่ไกล
ไม่เดี๋ยวนะไอตอนกระชากเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งจะรู้ตัวว่าต้องว่านะ
ตกใจอยู่
ตอนเมื่อกี้ที่พี่กระชาก ลืมตัว
เป็นหมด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 นะฮะอ่ะเอาเป็นว่ายังไงนะครับฝากคอนเสิร์ตนี้อีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะไปดูนะครับ AF ทุกรุ่นเลยนะครับมารวมตัวกันนะฮะ
ให้น้องฝากมาดีกว่าไหม
รายละเอียดรู้อยู่
นะครับ AF Reunion นะครับ ก็วันที่ 6 มิถุนายนนี้ ก็ซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
สู้ๆแล้ว
ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
นะต้นฝากหน่อยใน part ของต้นกับรุ่นของต้น
ได้เลยครับก็สำหรับใครที่คิดถึง AF8 เนาะคือก็ไม่ได้จะมีแต่ AF8 อย่างเดียวก็คือมีทุกๆรุ่นนั่นแหละแต่ว่าสำหรับใครที่ติดตามพวกเรามาก็อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราแล้วก็มาเชียร์กันเยอะแล้วก็บอกได้เลยว่าจะมีภาพบรรยากาศอะไรเก่าๆกลับมาแน่นอนทั้งจะเป็นเหตุการณ์ในบ้านคู่จิ้นหรืออะไรต่างๆนาก็มาสนุกกันได้ครับ
เราได้เจอคู่จิ้นมากมายเลย
ใช่แล้ว
ขึ้นโชว์ใช่ไหม
ครับ
ตุ้ยอะค่ะ
ครับสำหรับการ reunion AF ไม่ได้เป็นการ reunion AF อย่างเดียวแต่ reunion พี่ๆแฟนคลับ ซึ่งอยู่กันมา 11 ปี 11 รุ่น 11หลายๆ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นใน 11 รุ่น ผมเชื่อว่าได้มารวมตัวกันกับเหล่าบรรดาพี่ๆแฟนคลับเนี่ยอบอุ่นแน่นอนครับผม
นะอ่ะรุ่น 6ล่ะคะ
เมื่อกี้พูดถึงในส่วนของกิจกรรมก่อนดีกว่า เพราะว่า คอนเสิร์ตจริงๆเนี่ยงานจะเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับประมาณบ่ายสองบ่ายสามเราจะมีเหมือนเป็นกิจกรรมซุ้มสปอนเซอร์ต่างๆ ซึ่งพวกเราก็จะลงไปตรงนั้น แล้วก็ไปร่วมสนุกไปใกล้ชิดกับทุกๆคนเพราะฉะนั้นมากันได้ตั้งแต่บ่ายเลยใช่นะครับ
นะคะนี่คืออ่ะแล้วฝั่งโชว์ของรุ่น 6 ล่ะ
สะกิดกันทำไมกันทำไม
ไม่คือจริงๆรุ่น 6 เราก็เต็มที่อยู่แล้ว เป็นรุ่นที่แบบว่าโตๆกันหมดแล้วคุยกันรู้เรื่องเป็นการเป็นงานจริงจัง
อ๋อ
เราก็ซ้อมกันยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่เลย
อย่างที่บอกไปว่า
จริงจังใช่ไหมตอนนี้จริงจังจริงจัง
อย่างที่บอก part เราก็จะ cool ๆค่ะ ก็คือไปคอนเสิร์ตเนี้ยคือคุ้มมากๆ บัตรราคาแบบพันนิดๆเนี่ย
พันนิดๆเย่เย่
คุ้มเลยคนละ10 บาท 10 บาทคุ้มเลยไม่ต้องแบบว่า
เดี๋ยวนี่ค่าตัวเหรอ
ค่าตัวเรา
ไม่เล่นทันไหม
คือหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าแบบโอ๊ยจะคุ้มเหรอร้องกันคนละประโยคสองประโยคอะไรเงี้ยแต่อย่าไปคิดถึงตรงนั้นค่ะ เพราะว่าความตั้งใจของพวกเราอ่ะ แล้วกว่าจะได้มาเจอกันแบบเนี้ยมันโอกาสมันหายากเพราะฉะนั้นมากันเยอะๆคุ้มมาก
แน่นอนบอกเลยว่าบัตรราคาเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญแต่หน้างานเนี่ยมีอาหารว่าง
เออ
หมากครับวางไว้เลย เพราะหนึ่งเลยแฟนคลับผมไม่อดตายแล้วอาหารว่าง
รุ่นนั้นนะรุ่นอร่อย
เวล เวล welcome eat มาจกหมากปุ๊บถือกระป๋องหนึ่งอันถือน้ำหมาก
บ้างก็ตกหมากบ้างก็นั่งวีลแชร์เข้ามาบ้าง
อะไรก็ได้ตอนเนี้ย
เรากำลังพูดถึงคนที่มีบุญคุณ
ตอนนี้คนทั้งบ้านจับใจความอะไรไม่ได้เลย
แต่รู้ว่า
สรุป
6 มิถุนายนนะคะ Impact Arena เมืองทองธานีตั้งแต่ 15 นาฬิกาเป็นต้นไป ใครอยากได้บัตรไทยทิคเก็ตเมเจอร์
นี่
ขอแอบถามนิดนึงได้ไหมเพราะว่าอย่างที่บอกเราดูตั้งแต่รุ่นหนึ่งมีใครสามารถแง้มให้ฟังหน่อยว่ารุ่นหนึ่งเขาทำอะไรกันอะมีใช่ไหมมันมีซีแนมมีออฟมีพี่วิทย์มีอะไรอย่างเงี้ย
รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งครบด้วย
ใช่
รุ่นหนึ่ง
พี่วิทย์นี่ก็เจ๋ง
ครบหมดเลยเหรอ
ครบหมด
พี่วิทย์เป็น choreograph ตอนนี้นะคะ
ใช่
ก็คิดงานกันเขาก็คงมีโชว์แบบใหญ่ ๆ ของเขาแน่นอนก็คือเพลงอลังการดาวล้านดวงของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
นะเพราะว่ารุ่นหนึ่งก็มีพี่น้องนุ่นแนนด้วยใช่ไหมโอ๊ยแต่แล้วเราจะอยากไปดูมาก
ไปดูนะคะถ้าว่าง
ดูใช่อย่างที่บอกเขาติด
ขอสักสองใบนะครับ แล้วเราก็จะไปกันนะฮะ
นี่ไงขอต้นดิ
นี่เดี๋ยวมาให้นะครับ
เอาเป็นว่าฝากแจกสัก100 ใบนะ
ใจเย็นพี่ดูประชดจังเลยอ่ะเออนะฮะ
นะคะ นอกจากนั้นนะคะ มีความดีๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ การรวมตัวมันAF ทุกรุ่นเลย วันนี้เราก็มีหนึ่งสิ่งดีๆที่เราอยากจะบอกเลยนะคะ เพราะว่าเป็นวันเกิดของคุณตุ้ยนะคะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เฮ้ยทางโน้น
แต่ฟองไลฟ์ก็ขออวยพรให้คุณตุ้ยก็
ที่40ก็ไปว่า
32 32
ให้คุณตุ้ยบอกความจริงด้วยอ่ะดีจังเลย
ครับผม32ครับปีนี้32แม่เค้กอันนี้น่ากินไง
อันนั้นเทียนครับ
เทียนนะฮะ
Happy birthday ฮะ
ครับขอบคุณมาก
แต่ของไลฟ์ก็ขออวยพรให้มีความสุขแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างประสบผลสำเร็จทุกอย่างเลยนะคะ
ครับผม
เย้นะคะ
แล้วเดี๋ยวรบกวนพี่ตุ้ยไปจ่ายค่าเค้กข้างนอกด้วยนะครับ มาเล่นครับมาเล่น
นะอ่ะอย่างที่บอกเจอกันได้นะคะ วันที่ 6 มิถุนายนเลยนะคะ นี่คือส่วนน้อยเท่านั้น เดี๋ยวเราจะได้เจอความฮาความเด็ดของทุกรุ่นเลยนะคะ ดังนั้นไปเจอกันได้เลยนะคะ หาซื้อตั๋วได้แล้ว
ถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่งครับ ช่วงหน้าอัปเดตข่าวกันต่อนะครับ
นั่นนะคะ เย้
แตก